สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้รถมือเดียวป้ายแดงกับ Toyota Camry 2.4V Navigator ตัวท็อปสุด ประวัติรถมือเดียวออกห้างป้ายแดง ปี 2008 สวยๆ เลขไมล์130,000 กว่ากิโล สีดำแม็กเดิมๆจากโรงงาน ไม่มีวันประวัติการชนหนักแต่อย่างใด รถสวยๆแน่นอนนะครับผมคันนี้รีบเลย รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ สวยขนาดนี้เปิดราคา 199,000 บาท ไม่ถึง 200,000 เพื่อนๆ ไม่บวก VAT ด้วย push start ออปชั่นล้นสุดๆ เพราะเป็นตัว 2.4V แน่นอนนะครับผม แท้ๆ เครื่องเดิมๆเลยนะครับ กล้องมองหลัง navigator มีให้ครบคันเบาะหนังอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ใครมาดูรถคันนี้ต้องรีบจบเลยนะครับ 199,000 บาทนะครับ ในตลาดไม่มีราคานี้อีกแล้ว หาไม่ได้อีกแล้วเพื่อนๆสมาชิก รีบจัดรีบจองได้เลยนะครับ จองผ่านร้าน 3,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้รับรถคิวแรกคันนี้เลย ใครสนใจคันนี้ 0885845375 ครับ